อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตู่กับแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ชมเกมสุดมันไปตอนเช้านะคะ เรามาติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ข่าวในวันนี้นะคะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอ sub ด้วยนะคะ
ขอเริ่มกันที่ศึกนัดชิงสายฝั่งตะวันตกกันสักหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยมีเรื่องให้พูดถึงมากมายเลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนั่นคือเรื่องของการยิงลูกโทษพลาดสองลูกติดครับของ paul จอร์จเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตลอดชีวิตการเล่นบาสของ paul จอร์จเนี่ยเขามีสถิติในการยิงลูกโทษเนี่ยระดับ
อืม
แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และในฤดูกาลนี้ครับการยิงลูกโทษของเขาเนี่ยขยับขึ้นมาอีกนะครับเกือบจะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกว่าเป็นเกรด A เลยการที่เขายิงพลาดสองครั้งติดแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับในฤดูกาลนี้นั่นคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จากเดือนกุมภาพันธ์ครับมาเกิดผิดวันมากๆในเกมเมื่อวานครับเขาพลาดสองครั้งติดใน
อืม ค่ะ
moment ที่นักกีฬาเนี่ยครับโดนบรรยากาศโดนความกดดันในการแข่งขันเนี่ยและก็ทำให้สิ่งที่เคยชินเนี่ยพลาดไปครับการยิงลูกโทษที่แบบแม่นๆของเขาเนี่ยมันพลาดไปเนี่ยทางบ้านเขาเนี่ยจะเรียกคำว่า
อืม
choking choking นี่คล้ายๆกับแบบมันอึดอัดมันโดนอึดกดดันความกดดันเนี่ยมาทำให้เหมือนหายใจไม่ออกแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันพลาดไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ paul จอร์จถ้าเกิดเขายิงลูกโทษลงสองลูกติดเนี่ยนะครับ แอล เอ Clippers จะขึ้นนำสามคะแนนแย่ที่สุดก็คือการต่อเวลาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสุดท้ายของเดียงเดรเอตันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า play นั้นเนี่ยจะทำไม่ได้ทาง Phoenix Suns ต้องจะต้องไปเน้นยิงสามคะแนนแทนเรื่องที่สองครับคือจังหวะที่เดียงเดรเอตันเนี่ยพยายามตะลุยเข้าไปแล้วก็ยัดห่วงเป็น
อืม
play winning shot ของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็มองครับเห็นว่ามีการดึงเสื้อและจังหวะที่ชนสกรีนครับของอีวิซ่าซูบักกับ
อืม
devin booker จังหวะนี้เนี่ยหลังจากที่มีรายงานการตัดสินของกรรมการนะครับในช่วงสองนาทีสุดท้ายหรือว่า last two minute report สำหรับเกมที่มีแต้มห่างกันไม่เกินห้าแต้มแบบนี้เนี่ยรายงานออกมาแล้วนะครับว่าในจังหวะที่ devin booker ชนกับอีวิซ่าซูบักเนี่ยในจังหวะนี้เนี่ยกรรมการเขาถือว่า devin booker เนี่ยพยายามมา set screen อยู่แล้วครับทุกคนเนี่ยจะต้องมีการประทะ
ค่ะ อืม
และจังหวะที่อีวิซ่าซูบักข้ามเข้าไปเนี่ยมันเป็นเลนที่จะต้องชนกันอยู่แล้วดังนั้นในจังหวะนี้เนี่ย
อืม
devin booker เนี่ยก็ต้องพร้อมรับแรงกระแทกอยู่แล้วครับของการดึงเสื้อนิดนึงนะครับของเดียงเดรเอตันเนี่ยกรรมการให้รายงานว่าจังหวะนี้เนี่ยเขาดึงแป๊บนึงแล้วเขาก็ปล่อยครับถือว่าเป็นการจังหวะที่เขาพยายามจะเบี่ยงตัวเข้าไปหาสกรีนแล้วก็วิ่งอ้อมเข้าไปจับลูกบาสยัดห่วงลงไปดังนั้นในจังหวะนี้เนี่ยนะครับถือว่ากรรมการเขาตัดสินถูกต้องแล้วครับเป็น
ค่ะ อ่า อือฮึ
correct non call ไม่ควรจะเป่าและก็ไม่ได้เป่าถูกต้องครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นทำลาย play แห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับจังหวะที่เดียงเรเอตันจับยัดห่วงลูกนี้เนี่ยโหมันจะอยู่ในวงการบาส
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
เอ็น บี เอ ไปอีกนานแสนนานเลยครับและเรื่องสุดท้ายครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเดมาคัสคาซินมีการผลัก devin booker รวมถึงมีปากเสียงกับราจอนรอนโดด้วยครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้เนี่ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
devin booker เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขาได้แต่พูดว่า go big blue ครับ go big blue เพราะว่าทั้ง สาม คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นศิษย์เก่านะครับของมหาวิทยาลัย kentucky
อ่า
ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยคือศิษย์สำนักเดียวกันนะครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน แต่การพูดหยอกล้อกันลักษณะแบบนี้เนี่ยคือคำว่า go big blue เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบแฟนๆบาสของ kentucky เนี่ยเขาใช้เชียร์นักกีฬาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เหมือนว่าพูดผิดจังหวะนิดนึงครับ devin booker เนี่ยเดมาคัสคาซินกับราจอนรอนโดเขาก็เลยค่อนข้างฉุน แม้ว่าจะเป็นศิษย์เก่าเหมือนกันก็ตามครับแต่พออยู่ในสนามอยู่ทีมตรงข้ามกันแบบนี้เนี่ยเขาก็สู้อย่างเต็มที่และหลังจากรีวิวภาพเนี่ยนะครับทาง
ค่ะ อ่าฮะ
เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็สั่งลงโทษเพิ่มเติมนะครับในจังหวะนั้นเนี่ยให้เป็นฟาวล์เทคนิคใส่เดมาคัสคาซินไปครับไม่ควรจะไปผลักใส่ devin booker ครับไม่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สาม เรื่องหลักๆครับ
และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ตูนอยากจะเสริมนะคะนั่นก็คือการควบคุมเกมค่ะการควบคุมเวลาในช่วงการ
อืมอืม
review play ต่างๆในท้ายเกมเนี่ยช่วงนาทีท้ายๆในเกมเนี่ยยืดไปถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะในแง่ของนักกีฬาแล้วก็ในแง่ของโค้ชเนี่ยค่ะจังหวะการเล่นต่างๆเนี่ยสะดุดไปเลยค่ะของทั้งสองฝั่งพวกเขาจะต้องแก้ไขนะคะและการยืดเวลาแบบนี้เนี่ยค่ะมันไม่ใช่เป็นการต่อเวลาด้วยค่ะแล้วก็เชื่อว่าทาง
อืม จริงครับ อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยคงจะไม่ happy แน่นอน
พอพูดถึงคู่นี้ครับอยากจะอัปเดตสถานการณ์ของคาวายเลเนอร์ดและก็คริส
อือฮึ ค่ะ
paul ให้เพื่อนๆรับฟังนิดนึงนะครับในส่วนของคาวายเลเนอร์ดเนี่ยประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะครับในเกมสามเนี่ย แอล เอ Clippers จะไม่มีคาวายเลเนอร์ดแน่นอนครับไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
อืม
ในส่วนของ chris paul เนี่ยครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆของแฟนๆ Phoenix Suns เพราะว่าเขาตั้งใจครับที่จะลงทำการแข่งขันในเกม สาม ค่อนข้างแน่สถานะของเขาในการลงสนามเนี่ยครับขยับขึ้นมาเป็นแบบ
อุ้ย
probable ครับหรือว่าโอกาสลงสนามเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็น chris paul ลงสนามทำการแข่งขันในเกม สาม ครับคือตามข่าวเนี่ยนะครับตัวของ
อืม
chris paul เนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยครับในเรื่องการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เขาคิดว่าเขาฟิตพร้อมมากมายไม่ได้รอผลการตรวจร่างกายตรวจความฟิตใดๆเลยทั้งสิ้นไม่ได้สนใจผลกระทบของร่างกายตัวเองเลยนะครับที่ติดจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยจะเป็นยังไงเขาต้องการกลับมาช่วยทีม Phoenix Suns เป็นอย่างยิ่งสำหรับคู่นี้เนี่ยครับส่วนตัวแอดมินเนี่ยได้เลือกว่า
ค่ะ
แอล เอ Clippers เนี่ยน่าจะเอาชนะ Phoenix Suns ไปได้ สี่ต่อ สอง เพราะว่าคิดว่านะครับ แอล เอ Clippers เนี่ยน่าจะไปปล้นชัยชนะได้อย่างน้อยสักเกมนึงเนี่ยในยามที่ทีมของพวกเขาไม่มี
อืม
chris paul แต่สุดท้ายแล้วโหมาเจอ devin booker แผลงฤทธิ์มาเจอแคมเมรอนเพนมาเจอ
อะฮะ
winning shot ของเดียงเดรเอตันแบบนี้เนี่ยทำให้ Phoenix Suns ขึ้นนำไปก่อน สองต่อ ศูนย์ต้องยอมรับจริงๆครับว่าลำบากมากๆแม้ว่าจะยังไม่ถอดใจนะครับเชื่อว่าแฟนๆ
ค่ะ อืม
แอล เอ Clippers ก็ยังไม่ถอดใจแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการที่พวกเขาขาดคาวายเลเนอร์ดและไม่สามารถไปปล้นเกมในบ้านของ
ค่ะ
Phoenix Suns มาได้ในยามที่พวกเขาไม่มี chris paul แบบนี้เนี่ย เหนื่อยมากๆครับโอ้โห
จริง เราไปต่อกันที่ข่าวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะนั่นก็คือข่าวของ Alex Caruso การ์ดยอดขวัญใจของ แอล เอ Lakers เขาโดนจับในข้อหาที่มียาเสพติดค่ะหรือมีกัญชาไว้ในครอบครองนะคะที่สนามบินท้องถิ่นเมือง College Station รัฐเท็กซัสเนี่ยแหละค่ะและก็ถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะคะแต่ว่าเป็นความผิดแบบ misdemeanor charge ค่ะถือว่าเบากว่า felony แล้วก็ตอนนี้ค่ะได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในจุดนี้เนี่ยตูนคิดว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของตัวเขาเองค่ะเพราะว่ากฎหมายในแต่ละรัฐเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วเขาก็มาโดนจับได้ที่
อืม อืม
airport ค่ะ โดยที่ไม่มีการปกปิดแล้วก็ซุกซ่อนแต่อย่างไร แล้วก็ในปริมาณที่น้อยมาก เพราะว่าในบางรัฐเนี่ยค่ะก็สามารถมีครอบครองไว้ได้ แต่ว่าในปริมาณที่กำหนด แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ถือว่าเสียชื่อเสียงของเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะคะ มีคดีติดตัวแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างไรนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้ค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวของ Boston Celtics กันสักหน่อยครับ
ค่ะ
ล่าสุด Brad Stevens ครับ ประธานทีมคนใหม่ครับ ได้ตัดสินใจเลือกอิเมอูโดกาครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ให้กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอิเมยูโดกาเนี่ยนะครับปัจจุบันอายุ
อือฮึ
สี่สิบสาม ปีครับเขาคือผู้ช่วยโค้ชนะครับของ Brooklyn Nets ให้กับ Steve Nash ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับเขาเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับโค้ชป๊อปในซานอันโตนิโอสเปอร์ครับกว่า
อือฮึ
เจ็ด ฤดูกาลช่วงหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชตัวหลักเลยนะครับให้กับโค้ชป๊อปและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่กับฟิลาเดลเฟีย
ค่ะ
เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส ครับเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับเบรตบราวน์อยู่ สอง ฤดูกาลก่อนจะย้ายมาอยู่กับ Brooklyn Nets ในฤดูกาลนี้ สิ่งที่มีผลกับการตัดสินใจของประธานทีมอย่างแบรดสตีเวนเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้เล่นตัวหลักๆของทีมครับไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์มาคัสสมาร์ทเนี่ยทั้ง
อือฮึ
สาม คนเนี่ยชื่นชมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิเมอูโดกาครับในสมัยที่พวกเขาเนี่ยไปสู้ศึก
ค่ะ
FIBA World Cup ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่ได้ร่วมงานกันครับครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับของ
อือฮึ
Boston Celtics ประธานทีมก็ได้แล้ว หัวหน้าโค้ชคนใหม่ก็ได้แล้วที่เหลือครับเรามารอติดตามชมกันว่าในส่วนของผู้เล่นล่ะจะเป็นยังไงเขาจะมีการเซ็นสัญญาเอาใครเข้ามาร่วมทีมจะมีการเทรดแบบไหนจะมีการทำทีมแบบไหนเรามาติดตามชมกันต่อครับหลังจากนี้เนี่ยสนุกแน่นอน
ค่ะ อือฮึ หลังจากที่มีการรายงานเรื่องทีมชาติสหรัฐค่ะชุดที่จะไปสู้ศึกโอลิมปิกที่โตเกียวล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการประกาศรายชื่อ สิบสอง ผู้เล่นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แก่ kevin dyrant เดเมียน ลิลลาร์ด bradley beal เจสัน เททัม เดรมอนด์ กรีน ดรู ฮอลิเดย์ chris มิดเดิลตัน devin booker kevin เลิฟ แบม เดบโย แซค ลาวีน แล้วก็เจเรมี่แกรนท์ค่ะ ในส่วนของเจเรมี่แกรนท์ค่ะ เขาเข้ามาแทนเจมส์ฮาร์เดนที่ตัดสินใจถอนตัวนะคะ เพราะอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังค่ะ ที่ยังไม่โอเคค่ะ ทั้ง สิบสอง คนนี้ค่ะ จะเริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมค่ะ ที่ลาสเวกัสค่ะ แล้วก็จะเริ่มเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไนจีเรียค่ะ สเปน ออสเตรเลีย และก็อาร์เจนตินาค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปโตเกียวนะคะ แต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มาจอยที่หลังนั่นก็คือดรู ฮอลิเดย์ chris มิดเดิลตัน แล้วก็ devin booker ที่ยังคงทำการแข่งขันในเพลย์ออฟอยู่ตอนนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ สิบสอง ผู้เล่นที่เข้าสู่ศึกโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าพวกเขารวมๆกันแล้วเนี่ยค่าเหนื่อยค่าสัญญาทุกอย่างเนี่ยรวมแล้วกว่า
ค่ะ
สองพันหกร้อย ล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
มหาศาลมากๆคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันล้านบาทครับ
โอ้โห
มากกว่ารายได้มวลรวมหรือว่า จี ดี พี ของหลายๆประเทศเลยนะครับนี่คือไม่ธรรมดามากๆย้อนกลับไปในโอลิมปิกครั้งก่อนหน้านี้ที่บราซิลเนี่ยพวกเขาเดินทางด้วยเรือสำราญขนาดใหญ่เลยนะครับทั้งครอบครัวทั้งตัวของนักกีฬาเองเนี่ยอยู่กินแล้วก็อาศัยอยู่ในเรือเลยนะครับนอกจากจะได้ความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมูลค่าสูงส่งมากๆนะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาจะตัดสินใจเดินทางด้วยเรือสำราญขนาดใหญ่อีกครั้งหรือเปล่าในการไปสู้ศึกที่โตเกียวครั้งนี้ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามารายงานให้ทุกคนทราบแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ จริง อือฮึ อือฮึ และนี่ค่ะก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้เพื่อนๆอยากทราบข่าวไหนอีกนะคะคอมเมนต์มาบอกพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ ต้อง subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือ G-Day ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ